ใครที่กำลังมองหาของขวัญของฝากอยากจะมอบให้กับคนที่คุณรักนะคะ วันนี้ 19 Shopping ของเรามีสินค้าดีๆค่ะ ที่ผู้ใหญ่ก็ทานได้เด็กๆก็ทานดีมาแนะนำกันด้วยค่ะ
วันนี้ทิพย์ขอแนะนำค่ะ Bonback เครื่องดื่มรังนกแท้สำเร็จรูป คัดสรรรังนกแท้ๆมาอย่างดีค่ะ แถมผ่านกรรมวิธีการผลิตด้วยเทคโนโลยีที่ทันสมัยและก็ถูกสุขลักษณะค่ะ ไม่เจือสีไม่ใส่วัตถุกันเสียแถมเก็บได้นานโดยที่ไม่ต้องแช่เย็น จะทานแบบแช่เย็นก็สดชื่น หรือจะทานแบบอุ่นก็ดีไปอีกแบบค่ะ ทิพย์ขอเปิดฝาให้คุณผู้ชมดูเลยนะคะ 1 2 3 ว้าว เปิดง่ายมากๆค่ะ ขอชิมให้คุณผู้ชมได้ดูรสชาติกันนิดนึงนะคะ ตักคำใหญ่ ๆ แบบนี้เลย รสชาติดีเลยค่ะ ทานง่ายไม่มีกลิ่นคาว และโปรโมชั่นพิเศษวันนี้ค่ะ เครื่องดื่มรังนกสำเร็จรูป Bonback สูตร 100% จากถ้ำธรรมชาติ ซื้อ 3 แพ็คมี 18 ขวดวันนี้แถมฟรีทันทีอีก 2 แพ็ครับเพิ่มไปอีก 12 ขวด รวมเป็น 30 ขวดในวันนี้ค่ะ ปกติราคาเต็มอยู่ที่ 2,250 บาท แต่ช็อปกับเราวันนี้จ่ายเพียงแค่ 1,350 บาทเท่านั้น รังนกแท้ๆ ราคานี้ต้องรีบกดโทรมาเลยนะคะ ที่ 021007066 ค่ะ
จะซื้อไว้ทานเองหรือว่าฝากที่คุณรักก็ได้เช่นกันนะคะ ราคาดีแบบนี้ต้องรีบโทรมาสั่งซื้อกันแล้วนะคะคุณผู้ชม